ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราแหล่งรวมข้อมูลการบินเทคโนโลยีป้องกันประเทศและอนาคตของนวัตกรรมทางทหาร คอย Su-30 ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลก และในปี 2025 ก็ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศ โดยเฉพาะกองทัพอากาศอินเดียที่ใช้งานรุ่นเฉพาะที่เรียกว่าSu-30 MKI เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบโดยบริษัทสุคอยแห่งรัสเซียและพัฒนาร่วมกับฮินดัสถานแอโรนอติกลิมิเต็ดของอินเดียซึ่งมีการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านอาวุธ อิเล็กทรอนิกส์ระบบเรดาร์และสมรรถนะการบินทำให้ Su-30 เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความล้ำสมัยทางการทหาร ในปี 2025 Su-30 ติดตั้งเครื่องยนต์ AL-31FP แบบเทอร์โบแฟน 2 เครื่องพร้อมระบบเปลี่ยนทิศทางแรงขับ ช่วยให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว เช่นการบินแบบ งูเห่า ซึ่งเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากในการต่อสู้ระยะประชิด เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้ถึงแมค 2และมีพิสัยรบมากกว่า 1,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ จึงเหมาะทั้งในภารกิจครองอากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของSu-30 MKI ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นโดยใช้เรดาร์ N011M bar ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และมีแผนจะอัปเกรดเป็นเรดาร์ AESA รุ่นอะตอมซึ่งพัฒนาโดยอินเดียซึ่งจะช่วยเพิ่มความละเอียดและลดความเสี่ยงจากการถูกรบกวนสัญญาณ ในห้องนักบินมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอ ระบบแสดงผลบนหมวกนักบินและ HUD ที่ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ให้กับนักบินอย่างมาก จุดแข็งของ Su-30 คือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบ ทั้งการโจมตีทางอากาศทางภาคพื้นดินและทางทะเลโดยสามารถติดอาวุธได้หลายประเภท เช่นขีปนาวุธ R-77 และ R-73 สำหรับสู้รบทางอากาศ ขีปนาวุธบรามอสสำหรับโจมตีภาคพื้นดิน และระเบิดนำวิถีหลายชนิดการติดตั้งบรามอสทำให้ Su-30 มีความสามารถโจมตีจากระยะไกลได้ โดยไม่ต้องเข้าสู่เขตอันตราย และในขณะนี้ก็กำลังทดสอบรุ่นบรามอส NG ซึ่งมีขนาดเล็กลงทำให้สามารถติดตั้งได้มากขึ้น และเพิ่มศักยภาพในการรบแบบลึกเข้าไปในเขตของศัตรู นอกจากนี้ Su-30 ยังถูกใช้ในภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการสอดแนมทางอากาศ โดยติดตั้งพออดเฉพาะทางสำหรับรบกวนสัญญาณและปราบระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ระบบเหล่านี้กำลังได้รับการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีภายในประเทศเพื่อลดการพึ่งพาต่างประเทศ และเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบสมัยใหม่